สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ ช่วงนี้อยู่บ้านพี่น้อง ลูกชายก็ปิดเทอม ได้เวลาสร้างอีกแล้ว จักว่าสร้างหยัง บรรยากาศที่บ้านนะคะ ล่าสุดเราก็เทพื้นบ้านนะคะ ผู้ใดฮ้อนเจ้าติ เอานั่งค่ะนะ
ถอยไป อุปกรณ์นี่หยังแน่นี่
อยู่หม่องใดฮกหม่องหั้น ย่าว่าหมู่สู เรามีคุณย่ามาอยู่ด้วยนะคะ คุณย่าเนี่ยก็คือแม่ของตี๋เล็ก หลายๆ คนก็สิบ่ทันได้เคยเห็น นี่ล่ะแม่ตี๋เล็ก แม่แท้ๆ เด้พี่น้อง บ่แม่นแม่นม <laughs> เราเอาคุณย่ามาอยู่บ้านด้วย บ้านเราก็เลยสะอาด แต่ก่อนพื้นนี่ก็สิเป็นพื้นดินนะคะทุกคน บัดนี้ตั้งแต่ย่ามาอยู่นำแปนมินลีนเป็นพื้นปูนเบิดแล้วจ้า เหลือแต่หลังบ้านเป็นพื้นดิน 1 เดือนที่ผ่านมาวุ้นไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ อยู่แต่บ้าน บ่มีคลิปลงพี่น้องอย่าฟ้าวลืมกันเด้อ จักสิไปถ่ายหยัง อันช่วงนี้ก็ช่วงสร้าง จักว่าสร้างหยังพี่น้องเอ้ย หลายๆ คนก็ไม่ได้เข้ามาดูคลิปนะคะ ก็สิถามว่ารถอีกคันหนึ่งไปไสนะคะ รถอีกคันหนึ่งคือเจ้ายอดอัศวินนะคะ เราได้ปล่อยน้องออกไปอยู่เป็นหนุ่มบึงกาฬนะคะ ขายน้องนะคะ ก็เลยเหลืออยู่เจ้ายอดขุนทรัพย์คันเดียว ช่วงนี้ก็ฤดูฝนนะคะ จอดไม่ได้ไปทำงาน ช่วงฝนก็จอดเฝ้าเฮือน แต่ว่าส่วนมากก็อยู่แต่เฮือนนั่นล่ะพี่น้อง ตั้งแต่เราเทพื้นแล้วมันก็จะมีพื้นที่ให้เราใช้สอยเยอะขึ้นนะคะ
พ่ออยู่หน้าบ้าน
มีมื้อนี้ล่ะพี่น้อง บรรยากาศดี ปกติแซงแซะ แซงแซะ ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็น คันว่าหลังบ้านเดี๋ยวนี้สะอาดสะอาด เดี๋ยววุ้นสิพาไปเบิ่งหลังบ้าน นี่หลังบ้านนะคะ ตั้งแต่ย่าข่อยมาพี่น้องเอ้ย ลาวถางแปนมิลิน อันนี้ก็คุณย่าปลูกผักนะคะ เป็นกระถางดอกไม้ <coughs> ปลูกผักไว้กิน ผักสวนครัวนะคะ แต่ถ้าเราอยู่ทำไมมันถึงรก มันถึงสกปรก เพราะว่าเราไม่เคยได้อยู่บ้าน เราไม่มีเวลาได้ทำความสะอาด ไม่เคยมีเวลาได้ทำ ได้เก็บของได้อะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าไปเฮ็ดแต่งาน ไปแต่นำก้นผัว ชีวิตเป็นผู้จัดการส่วนตัวสามีก็เลยบ่ได้อยู่บ้านอยู่ช่อง ตั้งแต่อันหน้าพังเพมานี่ล่ะพี่น้องเลยได้อยู่บ้าน หน้า พ่อแม่มึง พ่อแม่มึง โอน <laughs> ตกใจสังกะสีเหี่ย ตั้งแต่อันหน้าพังเพมาออกจากบ้านบ่ได้ ถืกแดดบ่ได้ <coughs> โอ้ คือเสียงเป็นจั่งซี้ ออกจากบ้านบ่ได้ก็เลยอยู่บ้าน อยู่บ้านเป็นหมู่ย่าก็เลยบ่ได้ออกไปถ่ายคลิปนะคะ ก็เลยมาถ่ายนิดๆหน่อยๆ ย้าน FC ลืม อย่าฟ้าวลืมกันเด้อ ช่องหลักกะพู้นล่ะ ช่องตี๋เล็กสายมันนะคะ ถ่ายคลิปทุกวัน มีคลิปให้ดูตลอด แต่ว่าช่องวุ้นไม่ค่อยมี เพราะว่าไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ อันนี้ก็เป็นเบื้องหลังชีวิตตี๋เล็ก วันไหนที่อยู่บ้านก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ช่างม้าง ถอดออกๆ เข้าๆ จักว่าแม่นเฮ็ดหยังเป็นหยัง
ตัวแม่ฝังบ่
ตั้งแต่เทพื้นแล้วบรรยากาศก็สิดีนะคะ เวลาเฮาเดินเฮาย่างมันก็บ่เปื้อนตีนเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พามาดูบรรยากาศบ้านตี๋เล็กสายมันนะคะ ว่าเพิ่นอยู่เพิ่นกินเพิ่นใช้ชีวิตจั่งใดนะคะ คันเพิ่นบ่ได้ออกไปถ่ายคลิปก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก๊อกๆ แก๊กๆ ยากแต่นำรถ ยากแต่นำรถนำรา
มันเป็นสนิม
โอเคค่ะ ไปแล้วพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมไปเบิ่งคลิปตี๋เล็กสายมันเด้อ เพิ่นถ่ายซุมื้อนั่นล่ะ แต่ว่าช่องวุ้นนี่สิบ่ค่อยได้ออกไปข้างนอกนะคะ แต่ว่าตี๋เล็กมีคลิปให้ดูตลอดนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ